ทำบนห้างแห่งนี้ครับ การดำรงชีพในป่า เราใช้ทฤษฎีของ เอาใบตองไปห่อหมก ถ้ามันไม่ออกจริงๆเราจะต้องผ่านะครับ
ว้าวว้าวสุดยอดครับสุดยอด
นี่ครับทุกคน นี่ครับหน้าตา ของแจ่วไข่มันเป็นอย่างนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ YouTube มือใหม่ ช่องถิรเจตน์แก้วใหญ่ชัยพาณิชย์รายงานตัวอีกเช่นเคยครับ ห้างอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ห้างใหญ่ดีมากเลย เอาเห็ดเจียวไข่กันเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมโอเค
เดี๋ยวให้ทุกคนติดตามดูกันว่าแจ่วไข่ หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง และผมจะทำบนห้างแห่งนี้ครับ ตรงจุดนี้เราจะทำเป็นเตาไฟ เดี๋ยวผมจะลงไปเอาดิน ขึ้นมาทำเป็นที่ก่อไฟ
อ๋อแล้วส่งมา
ที่ถุงมันขาด แล้วก็ห่อขึ้นไปข้างบน เราจะลองดินเพราะว่าเดี๋ยวดินมันจะรั่วลงข้างล่างนะครับ โอเค ครับตอนนี้เราก็ เตรียมไม้ฟืน เตรียมบ้องไม้เอาใบไม้อะ ลองก่อน มันจะกันความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะครับเราใช้ทฤษฎีของ เอาใบตองไปห่อหมกตั้งไฟ ทฤษฎีนั้น อาหารก็สุกเหมือนกัน ความร้อนมันก็จะไม่ทะลุเข้าไปตรงไม้ที่เราลองไว้ครับนี่คือวิธีการทำเตาบนต้นไม้ ผ่าไม้ให้เป็นซี่เล็กๆก่อนครับให้เป็นฝอยได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับทุกคน ไฟเริ่มติดแล้วครับทุกคน ก็เตรียมตัวทำเจียวไข่ ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะเตรียมบั้งไม้
เออ
น้ำพริกไข่นะครับวันนี้
โอ้ มีนี่สุดยอดที่มือผม ไปไหน
เอาลูกชิ้นนี่แบ่งใส่อันต้มมาม่าหน่อยเหมือนเครื่องนึงเอาใส่น้ำเจียวไข่เครื่องนึง <laughs> เรามีลูกชิ้นติดมาด้วยครับทุกคน มีอะไรใส่ให้หมดคาบนี้อร่อยที่สุดครับ ทุกคนครับพริกนี่ผมจะใส่เป็นเม็ดลงไปเลยครับอันนี้เป็นพริกสีม่วงนะครับซึ่งจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เครื่องเทศที่เราจะต้องใส่มีหอมแดงมีพริก มีต้นหอมผักชีและที่เหลือก็เป็นแค่เกลืออย่างเดียวแค่นั้นพอครับผมมาที่ป่าผมไม่ใส่ผงชูรสครับเพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้วไฟโหมลุกขึ้นใส่บ้องไม้ที่เราก็ทำกับข้าวกันนะครับ ผมเชื่อว่ามันต้องอร่อยแน่ๆครับเสร็จเรียบร้อยครับ ลักษณะน้ำจะเป็นอย่างนี้ เนื้อของมันจะติดอยู่ตรงก้นของบ้างไม้นะครับ ถ้ามันไม่ออกจริงๆเราจะต้องผ่านะครับเอาเนื้อมันอยู่ข้างในออกมา
ว้าวว้าวสุดยอดครับ
นี่ครับ นี่ครับหน้าตา ของแจ่วไข่มันเป็นอย่างนี้ ครับทุกคนเสร็จแล้วผมก็จะใส่ต้นหอมลงไปนะครับ คือเมนูแจ่วไข่นะครับ เราก็ต้องใส่ต้นหอมโรยครับ เพราะเราอยู่กับป่าเราก็กินอย่างนี้แหละครับ โอเค มาเราซอยข้าวเหนียวกันเลยครับ
หมูไข่ก็ไม่เจอไข่เจอแต่ลูกชิ้นหมูครับ
กินข้าวกินปลากันอิ่มเรียบร้อยครับเราก็นั่งเฝ้ากองไฟบนห้าง วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ได้มากินบรรยากาศในป่าในเขา ช่วยกดติดตามกดแชร์กดถูกใจ YouTube มือใหม่คนนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้
แค่นี้ มีว่าเหลาหรือว่าอะไรวะ